บทสาธยายธรรม เรื่องปุคละสูตร กองกระดูกในหนึ่งกัปยังใหญ่กว่าภูเขาเวปุลละ ที่มาพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อนมัตตขะสังยุต ปฐมวรรค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่า ผู้มีความศรัทธาในพระสัทธรรมทั้งหลาย บัดนี้ อาตมาภาพจะขอนำพระสูตรสุดท้ายแห่งปฐมวรรค ซึ่งเป็นพระสูตรที่ทรงแสดงถึงปริมาณอันมหาศาลของซากสังขาร ที่สรรพสัตว์ได้ทอดทิ้งไว้ในสังสารวัฏด้วยอุปมาที่น่าสะพรึงกลัวและชวนให้สลดสังเวชเป็นอย่างยิ่ง มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ พระสูตรนี้มีชื่อว่าปุคละสูตร เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าปุคละ แปลว่าบุคคล เมื่อรวมกันแล้ว ปุคละสูตรจึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยอุปมาเรื่องบุคคล หัวใจของพระสูตรนี้คือการเปิดเผยถึง ความน่าสะพรึงกลัวของสังสารวัฏโดยทรงเปรียบเทียบว่า กองกระดูกของบุคคลเพียงคนเดียวที่เวียนว่ายตายเกิดมาตลอดหนึ่งกัปนั้น หากสามารถนำมารวมกันได้และไม่สูญสลายไป จะมีขนาดใหญ่โตเท่ากับภูเขาเวปุลละ ซึ่งเป็นภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในเขตเมืองราชคฤห์ และได้ทรงแสดงต่อไปว่า สังสารวัฏที่ผ่านมานั้น ประกอบด้วยกัปเช่นนี้นับไม่ถ้วน แต่เมื่อใดที่บุคคลเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ และดำเนินตามอริยมรรคมีองค์แปดแล้ว ก็จะสามารถทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ภายในเจ็ดชาติเป็นอย่างมาก เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณภูเขาคิชกูฏเขตพระนครราชคฤห์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สังสารวัฏนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏแก่เหล่าสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกมัดไว้ ผู้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็เหตุเพียงเท่านี้พอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอเพื่อจะคลายกำหนัด พอเพื่อจะหลุดพ้น พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา ครั้นได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้ว จึงตรัสพระคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า เราผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า กระดูกของบุคคลคนหนึ่งที่สะสมไว้กัปหนึ่ง พึงเป็นกองเท่าภูเขา ก็ภูเขาที่เรากล่าวนั้น คือภูเขาใหญ่ชื่อเวปุลละ อยู่ทิศเหนือของภูเขาคิชกูฏ ใกล้เมืองราชคฤห์อันมีภูเขาล้อมรอบ เมื่อใดบุคคลเห็นอริยสัจคือทุกข์ เหตุเกิดแห่งทุกข์ ความล่วงพ้นทุกข์ และอริยมรรคมีองค์แปด อันยังสัตว์ให้ถึงความสงบแห่งทุกข์ด้วยปัญญาอันชอบ เมื่อนั้นเขาท่องเที่ยวไปอีกอย่างมากที่สุดเพียงเจ็ดครั้ง ก็จะเป็นผู้ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เพราะสิ้นสังโยชน์ทั้งปวง พระคาถานี้คือบทสรุปที่ชงพลังและชี้ทางสว่างให้แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง โดยท่อนแรกเป็นการย้ำเตือนถึงความน่าสะพรึงกลัวของสังสารวัฏที่ได้ดำเนินมาแล้วอย่างยาวนาน ส่วนท่อนที่สองและท่อนที่สามนั้น เป็นการชี้ให้เห็นถึงทางออกที่มีอยู่จริง และเป็นการให้ความหวังและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติว่า การเดินทางในสังสารวัฏที่เคยดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดนั้น สามารถสิ้นสุดลงได้ในระยะเวลาที่ไม่เนินนานเกินไปนัก หากได้ดำเนินไปบนหนทางที่ถูกต้อง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ขอให้เราจงอย่าได้หลงเพลิดเพลินไปกับความสุขชั่วคราวในสังสารวัฏ แต่จงใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นถึงกองกระดูกที่เราได้เคยทอดทิ้งไว้แล้วอย่างหาประมาณมิได้ เมื่อเราสามารถเห็นโทษภัยของสังสารวัฏได้อย่างชัดเจนแล้ว เราก็จะสามารถเกิดความเบื่อหน่าย นิพพิทา คลายกำหนัด วิราคะ และหลุดพ้น วิมุตติ จากกองทุกข์ทั้งปวงได้อย่างแท้จริง เจริญพร